กาลครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ ที่โอบล้อมด้วยทุ่งนาเขียวขจี มีชาวนาคนหนึ่งชื่อว่าตาแสง เขาเป็นคนขยัน ใจดี และรักสัตว์ทุกตัวในท้องนา วันหนึ่ง ขณะที่ตาแสงกำลังพรวนดินในนา เขาเห็นงูเห่าตัวหนึ่งนอนขดตัวอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ดูเหมือนมันบาดเจ็บและอ่อนแรง ตาแสงรู้ว่างูเห่าเป็นสัตว์อันตราย แต่ด้วยความเมตตา เขาไม่อาจทิ้งมันไว้เช่นนั้นได้ เขาค่อยๆเข้าไปใกล้ และพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า เจ้างูน้อย เจ้าเจ็บปวดใช่ไหม อย่ากลัวเลย ข้าจะช่วยเจ้า งูเห่ามองตาแสงด้วยสายตาที่ทั้งหวาดกลัวและแวง แต่เมื่อเห็นความจริงใจ มันก็ยอมให้ตาแสงช่วย ตาแสงนำงูเห่ากลับไปที่กระท่อมของเขา ทำความสะอาดบาดแผลที่หางของมัน แล้วป้อนน้ำผสมสมุนไพรให้มันกิน ทุกวันเขาจะดูแลมันอย่างดี คอยเล่านิทานให้ฟัง และร้องเพลงกล่อมจนงูเห่าค่อยๆฟื้นตัว และเริ่มไว้วางใจตาแสง วันหนึ่ง งูเห่าพูดขึ้นมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ ตาแสง ข้าขอบใจเจ้ามากที่ช่วยชีวิตข้าไว้ ไม่ใช่งูเห่าธรรมดา ข้าเป็นพญางูที่มีเวทมนต์ ข้าจะให้พรสามข้อแก่เจ้า ขออะไรก็ได้ที่ใจเจ้าปรารถนา ตาแสงนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาเป็นคนเรียบง่าย ไม่โลภมาก จึงกล่าวว่า ข้อแรก ข้าขอให้ครอบครัวของข้าปลอดภัยจากพิบัติ และข้อสุดท้าย ข้าขอให้เจ้างูเก่าอยู่อย่างมีความสุข และไม่ต้องเจ็บปวดอีก พญางูเห่าประทับใจในความไม่เห็นแก่ตัวของตาแสง มันกล่าวว่า เจ้าเป็นมนุษย์ที่มีจิตใจงดงาม ข้าจะให้พรเพิ่มอีกหนึ่งข้อ นับจากนี้ไป ทุ่งนาของเจ้าจะอุดมสมบูรณ์ตลอดไป และทุกคนในหมู่บ้านจะรักและช่วยเหลือเจ้า พูดจบพญางูก็กลายร่างเป็นแสงสว่างวาบ แล้วหายไปในอากาศ ตั้งแต่นั้นมา ทุ่งนาของตาแสงก็เขียวขจีตลอดปี ครอบครัวของเขามีความสุขภาพดี หมู่บ้านสงบสุข และทุกคนรักใคร่กลมกล่อม ตาแสงยังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และทุกครั้งที่เห็นงูในท้องนา เขาจะยิ้มและนึกถึงมิตรภาพระหว่างเขากับพญางูเห่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเมตตาและจิตใจที่ไม่เห็นแก่ตัว จะนำพาความสุขและความเจริญมาสู่ชีวิต ไม่เพียงแต่ตัวเราเอง แต่ยังรวมถึงคนอ้อมข้างด้วย จบ